ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับ มาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีสูตร นะครับ2ตัวบนนะครับ4ชุด นะครับผม ก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ สูตร2ตัวบน ในสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ คำนวณย้อนหลัง3งวด เป็นสูตรระยะสั้น ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทาง นะครับ ผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับ เราก็ จะใช้หลักร้อยบนบวก10บนนะครับ บวกด้วย6คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์นะครับ ก็จะบวกด้วย1นะครับ บวก1แต้มนะครับ วันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับ หลักแสนบวกหลักแสนบวกหลักแสนนะครับ บวกหลักพัน บวกด้วย6คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์นะครับ ก็จะบวกด้วย1นะครับ อันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วย นะครับผม ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับในสูตรนี้นะครับ ผมก็ ตัวเลขบวกกันไม่เยอะนะครับ นะครับผม นะครับเริ่มจากงวดที่ออก 944 นะครับ 308 นะครับ เลขท้าย2ตัวก็คือ 30 นะครับ ก็คือเลขล่างนะครับผม นะครับคำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับ เราก็เอาหลักร้อยบนก็คือเลข3นะครับ บวกหลัก10บนก็คือเลข0นะครับ แล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ3บวก0บวก6นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ 9 นะครับ เราก็จะได้เลข9นะครับมาในคู่หลัก10นะครับ9บวก1นะครับก็ได้10นะครับเราก็จะได้เลข0นะครับมาในคู่หลัก10นะครับต่อไปนะครับคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับเราก็เอาหลักแสนก็คือเลข9นะครับบวกกัน3ครั้งนะครับ บวกหลักพัน1ครั้งก็คือเลข4นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ9บวก9บวก9บวก4บวก6นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ37เราก็จะได้เลข7นะครับมาในคู่หลักหน่วยนะครับ7บวก1นะครับก็ได้8นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบนะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับ ก็จะได้97 98 07นะครับแล้วก็08นะครับ นะครับผมจับคู่แล้วนะครับก็จะได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวบนในงวดนี้ นะครับ ก็คือ9 7นะครับก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือ97นะครับเลข9ก็เข้าหลัก10ตรงๆนะครับเลข7ก็เข้าหลักหน่วยตรงๆ นะครับมาดูในงวดต่อไปนะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราก็เอาหลักร้อยบนนะครับก็คือเลข5นะครับบวก10บนก็คือเลข9นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ5บวก9บวก6นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ20นะครับเราก็จะได้เลข0นะครับมาในคู่หลัก10นะครับ0บวก1นะครับก็ได้1นะครับต่อไปนะครับคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับก็คือ เอาหลักแสนนะครับบวกกัน3ครั้งก็คือเลข0 บวกหลักพันนะครับก็คือเลข8นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วย นะครับ0บวก0บวก0บวก8บวก6นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ14นะครับ เราก็จะได้เลข4นะครับมาในคู่หลักหน่วยนะครับ4บวก1นะครับก็ได้5นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบ นะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้0 4 0 5 1 4นะครับแล้วก็15นะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ0 5นะครับ ก็มีชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือ05นะครับเลข0ก็เข้าหลัก10นะครับเลข5ก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับมาดูในงวดต่อไปนะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับก็เอาหลักร้อยบนนะครับก็คือเลข9นะครับบวก10บนก็คือเลข0นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลัก10นะครับ9บวก0บวก6นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ15นะครับเราก็จะได้เลข5นะครับมาในคู่หลัก10นะครับ5บวก1นะครับก็ได้6นะครับต่อไปนะครับคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับก็ เอาหลักแสนบวกกัน3ครั้งก็คือเลข0นะครับบวกหลักพันก็คือเลข1นะครับ แล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักหน่วยนะครับ0บวก0บวก0บวก1บวก6นะครับผลลัพธ์ก็คือ7นะครับ เราก็จะได้เลข7นะครับมาในคู่หลักหน่วย นะครับ7บวก1นะครับก็ได้8 นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่ ขออภัยนะครับได้ ตัวเด่นนะครับมาทั้งหมดนะครับ4ตัวนะครับ จากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้57 58 67นะครับแล้วก็68นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ6 7นะครับ ผมก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้า ตรงๆนะครับก็คือ6 7นะครับ เลข6ก็เข้าหลัก10นะครับเลข7ก็เข้าหลักหน่วย นะครับมา3ตัวบนนะครับก็คือ8 6 7นะครับ เข้าทั้ง3ตัวนะครับแล้วก็ทั้ง2ตัวนะครับ นะครับผมสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลัง3งวด นะครับเป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวย นะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำ นะครับ ต่อไปนะครับงวดประจำวันที่1เมษายนนะครับพ.ศ. 2565นะครับผม มาดูกันต่อเลยนะครับ ผมคำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราก็เอาหลักร้อยบนก็คือเลข8นะครับบวก10บนก็คือเลข6นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10 8บวก6บวก6นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ20นะครับ เราก็จะได้เลข0นะครับมาในคู่หลัก10นะครับ0บวก1นะครับก็ได้1นะครับมาในคู่หลัก10นะครับ ต่อไปนะครับคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วย นะครับเราก็เอาหลักแสนนะครับบวกกัน3ครั้งก็คือเลข7นะครับบวกหลักพัน1ครั้งก็คือเลข7นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักหน่วยนะครับ7บวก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 6นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ34นะครับ เรา <coughs> นะครับเราก็จะได้เลข4นะครับมาในคู่หลักหน่วยนะครับ4บวก1นะครับก็ได้5นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบนะครับทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับ จากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้04นะครับ05 14นะครับแล้วก็15นะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับก็คือ04 05 14แล้วก็15นะครับ ก็ รอลุ้นนะครับ รอผล ในงวดวันที่1เมษายนนะครับพ.ศ. 2565นะครับ จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการ คาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับก็ขอ ฝากไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ